พวกสารเคมีไม่ดีนะครับ
เฮ้ เฮ้
เสียชีพได้อย่าเสียสัตว์แต่ก้นเสียงดังอะฟังชัดว่าเราจะไม่เล่นยาไม่เล่นยาไม่เล่นยา
ดูเพื่อนดูเพื่อนมาอยู่ข้างหลัง
เคว้งทิ้งพวกยาอียาบ้าเฮโรอีนกัญชารวมทั้งไอสเก็ตอย่าเสียสาวยาเคซิโนสี่คนร้อยเทอร์โบไม่ว่าน้ำหรือเม็ดพวกเราเรามาชุมนุมพอแล้วกับเรื่องมั่วสุมไม่เอามันตะคาและเสพให้รีบบอกปฏิเสธครั้งเรียนยังดีกว่าคลั่งยาเธอเข้าเส้นโอเวอร์โดสขึ้นมาชีพจรได้ดับสนิท แบบว่าเตรียมตัวสู้คิดชูนิ้วขึ้นปฏิญาณตนพวกเราจะไม่ตกในวังวนและยอมเป็นทาส ไอ้พวกยาเสพติด
สเกลยุคเนี้ยคือ anti drug เสพแล้วไม่เทบอกเลยไม่ตอส ใครเฟี้ยวบักชวนป้ายยาบอกให้ลองดูสักตาต้องกล้าพูดเลยว่าไม่ว่าไม่ว่าไม่ลูกเสือรุ่นใหม่ไม่อาบไม่พี พวกสารเคมีไม่ดีนะครับ เสียชีพได้อย่าเสียสัตว์แต่ก้นเสียงดังอะฟังชัดว่าเราจะไม่เล่นยาไม่เล่นยาไม่เล่นยา
ชาเอ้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 
สเกลยุคเนี้ยคือ anti drug
อาเฮเฮเฮ
เสพแล้วไม่เทบอกเลยไม่ตอส ใครเฟี้ยวบักชวนป้ายยาบอกให้ลองดูสักตาต้องกล้าพูดเลยว่าไม่ว่าไม่ว่าไม่ลูกเสือรุ่นใหม่ไม่อาบไม่พี พวกสารเคมีไม่ดีนะครับ เสียชีพได้อย่าเสียสัตว์แต่ก้นเสียงดังอะฟังชัดว่าเราจะไม่เล่นยาไม่เล่นยาไม่เล่นยา
ชา
อ่าขอเสียงปรบมือ
ขอเสียงปรบมือนะครับในชุดการแสดงของ อ่าป หนึ่งถึงปสามนะครับของอนุบาลสังคมนะในชุดการแสดงว่า Scout Anti Drug นะฮะเป็นการรณรงค์เกี่ยวกับการต่อต้านยาเสพติดของกลุ่มเยาวชนนะฮะขอบคุณมากมายครับ โอกาสนี้ก็ขอเรียนเชิญ
ขอเรียนเชิญนะครับ ท่านประธานชมรมล่นล่อมนะครับ จังหวัดหนองคายนะครับ ร้อยตำรวจโทประกาศิษย์รุณวงศ์นะครับ